เปิดฟ้าให้ใหญ่
<laughs>
ได้การแล้วสันนี่
กำลัง
ได้ไข่คาไข่ผักวะล่ะโอ้มันไข่ใหญ่ตัวนี้ไหมปาดพี่น้อง
ปลาโถโอ้ยปลามามั่นเนี่ยมันเขาเอิ้นว่ามันปลาบ่ครับเนี่ยครับ
แน่นลูกปลามันดิ
แม่น
โอ้ย
ยอดพี่น้องเอ้ย
ไข่มดแดงเน้นๆครับที่หน้าเป็นตากินบ่ครับผมต้มปลาค้อใหญ่ใส่ใข่มดแดง เต็มหม้อโอ้ย
ใส่เจียวแมงดา
หอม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 
สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิมคือเก่าละครับ มื้อนี้ เบิ่งในพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ ไข่มดส้มไข่มดแดงครับถึงแม่เป่งถึงแม่เนี่ยเล็กน้อยครับ
ปาดขึ้นมางามครับ
อันนี้ของน้าเบามาเฮอครับน้าเบาลุงน้องไม่ใหญ่ปางละครับ นี่ละแล้วต้มส้มเสื้อกับอัน ปลาค้อนี่แหละครับ ปลาค้อสองตัวบักงามเลยมันดีขนาดพี่น้องคนน่ากิน
<laughs> จะใส่อย่างเดียวเร่งเร่งอย่างเดียว
คนใส่ แต่ว่าบีมันพอน้อยไม่ได้เอาไว้เพราะว่ามันยามเตะเสือมอมันยังปังเราเลยจมว่าขม
ครับ
แต่ว่าเราไปหามดส้มมาตื่มอยู่ได้ครับซ้ำนี้มันมีส้มแต่ว่าได้ไข่ไว้เป็นลักแล้วครับ
มัน สมบ่พอเนาะครับ
บ่สม
หาเบิ่งแถวต้นโมงเฮาแล้วพอได้เยอรมันเนาะลูก
แถวๆนี้หวัดดีครับพ่อ
แมนต้องไปเอาไก่มือนี่ <laughs> มือนั้น
<laughs> ลืมคูลืมน้ำไปอีกหวัดดีครับ <laughs> ตำเราไปตักเอาอยู่หน้าแย่นคุณละตำละเสียวอยู่บ่มีผู้ใดอยู่ทุ่งนาครับ
ลืมเทิงคู่เทิงมือ น้ำก็ไม่ได้เอาอ้าว คู่ได้แต่ไม่ได้น้ำเถียงหน้าเพราะยังคุ้นรูปล่อแล้วใครยุ่งยังมีน้ำอยู่
ป๊าบแซ่บๆเดี๋ยวพ่อคิดภาพเนี่ยต้มปลาค้อใหญ่ใส่ไข่มดแดงหลายๆหมดโอ้
สุดยอดนะ มื้อนี้แม่ปางเพิ่นละเป็นกุ๊กครับมื้อนี้กำลัง
คักๆ
เขาเรียกว่าเพิ่นบ่แม่นบ่
ค้างหม้อ ฮะ
เขาเรียกว่าเพิ่นบ่แม่นสวัสดีค่ะ
มีแล้ว ถ้าไม่ใช่ปางเป็นคนต้มสู่กิน
ครับ
เออ
<laughs>
เดี๋ยวจัดให้
นี่เป็นน้ำสต๊อกเลยครับพี่น้องครับ
ส่วนมะนาวเรากำลังเบิ่งคลิป
ไว้แต่เฮ็ดกับข้าวครับผม
เอาแก้วตักน้ำ
ยามพ่อน้อยกินข้าวแล้วแต่ผมเห็นว่าตักกินน้ำอยู่นี่อยู่เรื่อยอยู่ครับ
น้ำกินได้ลูก ก็ได้
<laughs> คือบ่เห็นเป็นแอ่งดีๆงามๆหรอกครับพ่อครับ
นี่ละมัน ถังอันนี้โอ้ข้าแต่สมัยอัน
เขามาแจก
ข้าแต่เพิ่นอัน เงิน เพลนอเงินอยู่ดีมีสุขของเพลนี่แหละสมัยน่ะ
ครับ
ที่แรกเพิ่นว่าละเอ็ดอันโหกินได้ตามหมู่บ้านบัดนี้กลับเปลี่ยนแผน ได้ถังมาแจกเทื่อละ2หน่วย
พ่อบ่ถามน้ำ
กับน้ำมักจะร้อนน้อยนึงบ่ โอ้ซ้ำนี้ล่ะพอดีบาน ไปเบิ่งห้างมดส้มก่อนเด้อห้างเลย
บรรยากาศพี่น้องครับ ตอนเที่ยงๆครับผม ตอนเช้าก็หนาวนิดๆครับผม ตอนเที่ยงมาก็แดดจ้าครับ เป็นตาตากแดดเอิ้นไปตาเฮ็ดหมู ดีคักขนาดครับนี่ครับ ทางพู้นก็เรือนน้องจอมครับผม
หั่งบักไงอยู่เด้อยู่นี่ลูก
ชิเลอ
ครับพ่อ
ต้นม่วงต้นคางหืนมันรักไข่ตัวนี้เป็นง่า
<laughs>
โอ้ยว่ามันเฮาได้ติดเอาได้ไข่มันบ่
หยดๆไปหาหั่งน้อยก่อนเนาะไว้ซื้อมื้อหน้าหั่งนี่เพราะว่ามื้อนี้เราได้ไข่เป็นตุ่มอยู่แล้วนี่
เพิ่นเสียดายบ่
ครับ
หรือเสียดายมื้อหน้าถ้ามีเล่นแนวเสื้อก็เอาอยู่เกิน
ไข่ข่าเพิ่น
เราไปเบิ่งต้นไม้เป้าหินโอนบ่อเสียงปูมกันนะ
ใส่ตะไคร้ใส่
นี่ครับ
มะเขือเทศลงไป
มื้อนี้แม่ปางมาใส่ข่าครับพี่น้องครับ เอาแบบหอมๆตะไคร้อย่างเดียวเลยครับผม
บ่ต้องใส่ดอกค่ะมันจืด
อ๋อ
บ่คือต้มไก่เดะ
ครับ
แม่บ่ค่อยใส่จั่งซี้
ต้มปลาหอมๆอย่างเดียวเลยครับ โอ้ ฟังทางบุญพ่อน้อยย่างท่าแล้วครับ ระวังควายแหน่เด้อครับพ่อครับ
จักจักจักไว้ใส่ถุง
<laughs> ไปรอบนั้นควายไหลครับพี่น้องครับ เอ้อใส่เกลือ
ใส่เกลือหลายไว้เลย
สีหนักๆจักหน่อยตัวนี้ครับ โอ้ อ้ายเคอรี่เพิ่น
ใส่ถุงสอง
ส่งของประจำจนคุ้นกันแล้วครับผม นี่ครับปรุงให้เรียบร้อยเลยครับ น้ำปลากับใส่น้ำพร้อมบ่ครับเนี่ย
บ่ได้ลูกน้ำปลาบ่ทันได้ใส่ดอก
อ๋อเตรียมมาไว้ก่อนซื่อๆอันนี้รอน้ำให้เดือดครับผม เดี๋ยวตำกับพ่อน้อยไปเอามดแดงก่อนครับ พ่อน้อยคือบ่เอาขู่ไปใส่เนาะหรือว่าสิถือมาครับ
แต่เพิ่นสิถือเอาให้
<laughs> ไปก่อนครับผมโอ้ได้แล้วที่ครับผมทำไม
โอ้ได้แล้วเด้
โอ้โห
ไปเอามันถือหึงมีได้เด้ครับพี่น้อง
หั่งหน่อยๆอ๋อครับครับ
ถือหึงมันกัด
เห็นพ่อเล็กๆอยู่นึกว่าแต่บ่ไปนั่งมดแดง ไปครับพี่น้องครับ
แดดแล้วนี่ให้ออกจะห่างดีเด้
แม่นบ่ครับ
สวย
เล่นๆครับผม นี่ครับมาเอาอยู่อั่น ตรงสวนใกล้ๆบ้านนะครับนี่ครับ
กลางสวนมาเชียงคูบนี่ละ ฮะ
นี่บ่
<laughs>
เอาไว้มองเลยเนาะบาน
นี่ใส่กับคู่นี่ไว้
อ๋อ ยังบ่ทันได้เอาใส่ตอนนี้บ่ครับพ่อครับ
หมอ
ใช่ไหมอะ
อ๋อรอ
ฮ้อนแล้วบ่ เอาเสื้อเลยก็ได้ถ้ามันฮ้อนละ
ยัง เอาใส่ไว้เลย
เสื้อไว้เลย เปิดฟ้าให้ใหญ่
<laughs>
ได้การแล้วสำนี่
กำลัง
ได้ไข่คาไข่ผักวะล่ะโอ้มันไข่ใหญ่ตัวนี้ไหมอาดพี่น้อง
โอ้
ป๊าดโถ
มันไข่ใหญ่เหรอตัวนี้เท้านั่นน่ะ
โอ้
อาดพี่น้อง
<laughs> ไม่เห็นอีหยังเนาะ
เฮ้ยบ่ล่ะ สำนี้ก็ได้การ
โอ้เสียดายไข่มันเด้
ปวนครับผม
ว่าที่ใดเพื่อเฮาละกินอยู่
บ่เว้าพื้นนี่ไหม
โอ้ตี โอ้สามหน่วยนึงดอกเก็บเอา
พอนิดหน่อยมาหาเห็ดอีหยังเนาะบัดนี้เนาะ
สาวด้วย
บ่บาดพี่น้อง
เอาควายมากกว่า
โอ้มันไข่ใหญ่แล้วนี่เนาะ
ของเฮามันสิเป็นไข่หรอวะจ๊ะ
ซ้ำนี้ก็ส้มอยู่เนาะมาเนาะ
นี่ครับเบิ่ง
ได้การซ้ำนี่โอ้ยันโพดไปแล้ววะ
ปวนครับ
อยู่กดมอบักหลายนี่
ไข่บักใหญ่ ถึงมดแดงกัดน้ำพร้อมบ่ครับ
พอนิดหน่อยจังมาเฮ็ดอีหยังไว้
เดือดอ้วกๆ
โอ้
ตาแซ่บเลยครับ
บ่ทันได้ใส่แก้วกับน้ำแดงแล้วเฒ่าเอ้ย
ฮะ
โอ้ยตอนปลาครับความร้อน
มันแดงน้ำพอหรือ
น้ำมะเขือเทศ
สุด โอ้ยปลามามันเนี่ยมันเขาเอิ้นว่ามันปลาบ่ครับเนี่ยครับ
แม่นลูกปลามันเด้เดี๋ยวเบิ่งใส่มันโลดพุ่น
แม่น
ครับ
เนื้อปลาเป็นตาแซ่บแท้
โอ้
มาเด้อชายเอ้ยลูกมาเด้อ
อัศจรรย์ใจอีหลีครับ อันเราเป็นสูตรแบบว่าสูตรแม่เลยเนาะครับเนาะบ่ใส่ใบกะเพราบ่ใส่หยังบ่ครับ
สิได้บีมันอยู่เด้เฮา
เอาอยากใส่ก็เอามาใส่ลูก
ย่ามันแตะเสือหม้อเลยเอาตัดสินใจเอาทิ่มเสือดบีมัน
อ๋อหวี <laughs> เอาแบบนี้นะครับแม่ครับ
เอากะเพราใส่ก็เอามาใส่
พริกผงถ้ารอยถ้ารอโรยตอนจบว่าติครับพ่อ
เออเราจะปรุงหม้อเฮายัง
บัดนี้มัน
เอา
โอ้
หลอด
พริกผงเสื้อจังหน่อยมันจังหอมเด้
เป็นตาแซ่บอีหลีครับเบิ่งแต่เนื้อปลาแหล้วครับนี่ ที่เด็ดเราไข่มดแดง เบิ่งเลยครับไข่มดแดง
ไข่มดแดงหลายมากเลย
<laughs> โอ้ย ได้กินเร็วเอ๊ย ได้กินก่อนหมู่เลยครับนี่ครับไข่มดแดงยายลุงโอ้มดแดงมดแดง
แสดงว่าปีนี้ไข่ดอกโอปีเนาะจนเป็นแม่เป่งบ่
เอามาฝากครับ ไปแง่จักมื้อบ่ครับพ่อเรา
ไป
ไปได้สองห้างอยู่เลาะอยู่สวนเฮาวันจันทองเหรอลูก
พอเราไปต้องไปหาหั่งซะก่อนเด้
ครับ
ไปเลาะเบิ่งแถวมันเคยได้เจ้ามันได้บ่บุปีนี้คันได้ยังละไปแย่ละพาไปแย่
เดินน้ำปีอยู่เด้
จังน้อยหาแย่ไข่มดส้มครับพี่น้อง เห็นน้าบ่าวแย่มาแล้วก็โอ้คือแล้วก็ไปเอาหั่งน้อยๆวางยาได้ไข่เสย
ไข่บักใหญ่ครับ
แม่นพอซื้อแล้วบ่มดส้มเฮา
ยาการยาการ
อุบๆแล้วเด้ โอ้เฮามันโคตรแห้งๆก่อนบ่
เออสุกก่อนจะขลุ่น
ปลาแดะถ้วยเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ไม่ใช่ปางเราเอ็ดไว้บักหลายนึง
ตำไส้ไปเคล็ดเขียวแล้วครับพ่อแต่ว่าเลย
บ่
เบาๆลงจักหน่อย <laughs> กินบักยองโพดตอนคลิปที่แล้วครับ เคล็ดเขียวเลย
แซ่บ
แต่แซ่บแซ่บอีหลีครับแต่ว่าปลาแดกนี่ ปลาแดกแม่ปางเอาไปตัดหัวออกไว้ฝักดีๆปรุงแจ่ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> แก้ง่วงได้อย่างคักเลยครับนี่ครับ พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดงานออฟฟิศหมูแดงกัด
มาได้ครับพี่น้องกินมะม่วงครับ
มะม่วง
มะม่วงก่อนกินข้าวจังหน่อยกันนะพ่อพี่น้อง
พ่ออันนี้ใส่น้ำตาลอยู่เดะครับแต่ว่า มันเป็นรสชาติกลมกล่อมพอดีแม่นบ่ครับ
ขั้นเจียวกินแมงเนี่ยเฮาเสื้อน้ำตาลรสมันยังแซ่บ
อ๋อมันจั่งลดความส้มความหยังไป
แม่นแต่ว่าคันตำมะฮุ่งเสื้อน้ำตาลมากินกับข้าวมันมีแซ่บเลย
ป๊าดพี่น้องกลืนน้ำลายตามเลยเด้ครับพี่น้องนี่ เฮ้ย โอ้
แซ่บ
ไส้เพิ่นบ่สำบายครับเพิ่นเลยนอนอยู่ห้องครับตอนนี้เดี๋ยวรอเฮ็ดแนวกินแล้วจั่งสิไป
ลุกมาเด้อชายเอ้ย
เอิ้นเพิ่นครับผม
เห็นอีหยัง
กินมะม่วงตัวเนาะ
<laughs> กินหมู เอาส่ำนี้ก่อนเด้อครับผมนี่อิ่มก่อนครับ
เอาอะไร โอ้ยใส่เสียแดงเบาคุยได้มัน
เอา สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นช่องบ่าวปุ๋ยจ้ะ
หันหลังมาเหมือนกันนะครับ นี่ครับผมฝากติดตามหน่อยนะครับช่องบ่าวปุ้ยจุผักครับผม
อิหยังนี่พ่อเราสิใส่แจ่วแมงดาติ
ครับ
ว้าว
มันเดือดคักเลยเด้ไส้ครับ คันแม่นแม่ตู้ก็ฟดอู้อ้วอู้อ้ว
อ่า
พวกนะมึงเนี่ยครับมึงเนี่ยครับ ไฟนี่แต่ว่ามันเอ้ย
ไม่ธรรมดา
ป้าพี่น้องครับ หอม เนื้อปลามันกินนั่นล่ะเด้ใส่
เดี๋ยวเอาตัวบ่ พอใจใส่แจ่วแมงดาติ
นั่นนี่ครับ
มีแม่น
ไอ้ไส้มดแดงครับ
เออ
ใส่จักหน่อยก็สิแซ่บเลย
ก็ดีคือเดี๋ยวมื้อนั้นหอมดีแท้ๆเลย
อ๋อ ใส่แก้แมงดาวดีครับพ่อ
มื้อนั้นเรา
ได้ลูก
โอ้พี่น้องครับ
ตักเสื้อจักหน่อยเด้อ
มดแดงจะน้อยได้ครับ
เสื้อหลายไม่ใหญ่ปางเราย่านเพชร
<laughs>
ไม่ใหญ่ปางคนย่านเพชร อ๋อคือเป็นตาแซ่บแท้
โอ้ย
เดี๋ยวน้องเอ้ย
ไข่มดแดงเน้นๆครับ
สุดยอดพี่น้องเอ้ยกัดคอพี่น้องเอ้ย
สิได้เด้ตัวนี้เอาไป ไม่ปิ้งซะ
มึงครับมึงครับมึงครับ
ตัวตีนกินได้ปะเนาะ
นี่
เดี๋ยวแมงดาพ่อน้อยทำอะไรก็อร่อย
แต่ตอนนี้ยังหยุดชะงักออเดอร์ไว้ก่อนนะครับ
แมงดาเบิด โอ้
กะทิน้อยไปยังไงเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นถามว่า บ่ซ้ำสำบายไข้แน่ล่ะบ่
ไม่ไงอยู่จ้าโอ้มันก็กัด
เฮ้ยหมดกัดกัดสั่งหมดดอก
มันก็เจ็บเนาะ
<laughs>
อันนี้เด้อจ้าใส่แจ่ว แมงดาปลาแดกใส่ลงไปนำจักหน่อยจ้ะ เปิดประสบการณ์ใหม่ให้ชีวิต
หอมๆมาดีไซน์
แม่นจ้ะ
โอ้ยอ่อนซ่อนไข่อั่นมดแดงเด้พี่น้องเอ้ย ปลาคอตัวใหญ่ๆไหมครับ
เปิดฤดูกาลมดแดงแล้วจ้าบ้าน
มึงเนี่ยครับ ลอยอกโลกอากลากอยู่ครับ นี่ ที่เด็ดเท่า ใบกะเพราหอมๆ
มาแม่ค่ะพ่อ
ฮะ
โอ้ QC บัด
ปลามีท่านที่สุกเลยลูก
เอ้า <laughs>
อ๋อปลามันสูง
ไอ้ต่ำคือว่าปลาสุกสิเปื่อยแล้ว
เอาจากแล้วต้องเห็นมันเป็น
ท่านสุกพอคำนวณเวลาอยู่
อ๋อ
โอ้พ่อแต่ว่าพ่ออาจจะคำนวณผิดเด้อ
มีพิษประมาณ6-7 นาทีมันจะเริ่มสุก
เดี๋ยวรอของกินนาทีเดียว
โอ้ มันสิเปื่อยล่ะ
ต้มปลาอย่างน้อยก็ต้อง10 กว่านาทีขึ้นลูก
โอ้
หลังจะหม้อเดือด
ครับพอครับ
นั่น
ต้องรอจังไหมก่อนนี่
เชื่อเด้อต่ำ
ครับผมได้ครับ
มัน
แต่ว่าเราใส่ใบกะเพราไปแล้วมันสิบ่ขึ้นโพดติครับนี่ครับ
มีเป็นเบอร์ลูกใบกะเพรามันมีได้หึ่นมีแต่ความหอม
อ๋อ ครับผมเดี๋ยวอีกจักหน่อยกันนะครับให้ปลาได้คุณภาพก่อนครับผม
ขั้นซุปมีคักมันมีนัวแต่ลูกมันเป็น
ครับพ่อ
มันมีได้ความหอมไป ต้องรอซุปคักๆก่อน
นี่ครับเป็นแผนก QC ผู้ควบคุมครับผม <laughs> ครับ
นั่งเบิ่งเฮ็ดกับเขาครับพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยจักสุกบ่สุกพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่สีหน้าเป็นตากินบ่ครับผมต้มปลาค้อใหญ่ใส่ไข่มดแดงเต็มหม้อโอ้ย
ใส่แจ่วแมงดา
หอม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  พี่น้องครับระหว่างรอปลาได้สุกได้ทีครับพี่น้อง พามาเบิ่งต้นกล้วยครับผม นี่ครับ ต้นก็บ่งามปานใดเด้ครับจ้อยแหมๆอยู่ครับแต่ว่าก็ออกลูกออกผลได้งามดีเด้ครับเบิ่งนี่ครับ
เธอพุ่นเนี่ยคักลูกเธออยู่กับ
เบิ่งนี่ครับต้นนี้ไปที่นี่ครับ ป๊าดโธ่ โอ้งามอีหลีครับเบิ่งนี่ครับพุ่น กล้วยพ่อน้อยซอยเดิมครับผม
โอ้ยก้อย
อันนี้ก็ ต้นบักหุ่งอยู่ท่ามต้นกล้วยครับ โอ้ อันนี้ก็ใส่ก็เก็บผักแล้วครับ ผักขึ้นช่าย ผักหอมนิดนึงใส่
ฮะ
มาทางหมอในบัดนี้ครับ อุ้ย อุ้ย
อย่าทำตำหมด
<laughs>
หมดการหามไปตำพี่น้องเอ้ย
บ่แม่น มันน้ำมันฟงเมื่อกี้ครับ น้ำต้มมันฟง
ใส่คิดได้คิดดีใส่ก็เลยไปเอาใบขึ้นฉ่ายมาใส่อีกจ้ะ
หอมไปอีกครับผม
แม่นจ้ะ
พ่อน้อย
พอซิม
กำลัง
หาสอนเนี่ยครับพ่อครับโอ้ได้แล้วได้ลูก
อ๋อได้แล้ว
QC ได้
เพราะเดี๋ยวไปเห็นหอยได้คู่หอย
หาหยังครับ อ๋อเนี่ยกินเฮาคือหลายแท้บัดนี้ครับ
อี ลุงสมจิตเอามาให้
โอ้พี่เคยยังมาเฮ้อะ
จ้ะ จ้ะอ่ะ
อุ้ยคือเป็นตาแซ่บคักแต่ว่ารอบนี้
น้ำแดงจากแก้วเด้เนาะครับ
นี่นะพอมากันตรงที่อยู่ขอบๆนี่
อ้าว
เอาเลยครับพ่อครับ
ลอยลองแรงไข่มดส้ม
บ่ พู้นพ่อมักใส่ปลาพ่อก็กินใส่ปลา
โอ้
<laughs>
ไป
อันนั้นก็มักอยู่
เดี๋ยวรอกินแท้ๆก่อนวันนี้ครับ
แต่ว่าอันนั้นมันเอาดูไข่มดส้มนี่เพิ่งเห็นเพิ่งได้กิน ไข่ใหญ่ๆ
เค็มสมจาง นั่นบ่ครับ
จางหน่อยนึงอยู่ได้ลูกน้ำปลามาใส่จักหน่อยนึง
จาง
เกลือกับน้ำปลา
เอาน้ำปลาก็ได้ลูก เพราะว่าคือ
น้ำปลาสิออกฤทธิ์เร็ว
เฮาซื้อเนี่ยละ
ผู้หนึ่งเป็นผู้ชิมผู้หนึ่งเป็นผู้เติมเด้อพี่น้อง
พอบาน
นี่พี่น้องเอ้ย บ่ต้องซิมก็แซ่บแล้วโอ้เอาอีกรอบบ่ครับ
ขอลองอีกรอบเด้อลูก
<laughs>
มีได้ขล่นเนาะซิมมองเทลงนี่แหละ
แซ่บ
หอมครับ แต่ดำอยู่ส่ำนี้ก็ยัง
นี่มันอย่างแม่นสุดยอดเลยพี่น้อง น้ำเสือเจียวแมงดาจังไหนก่อนเลยครับพี่น้อง เป็นไข่มดส้มพร้อม
หอมใบกะเพรา
มันแห้งโพดมันจำมีค่อยติดสัน พี่ให้มันนัวๆเนียนๆ
หอมบ่พ่อ
หอมหอมลูกหอมแซ่บคือเก่า
ปรุงไว้ให้หนูแหน่เด้อจ้ะ
โอ้สุดยอดเลย ได้เลย เดี๋ยวเราปรุงไปเฮอแล้วบัดนี้
เอามาถ้วยแจ่วใส่สิแบ่ง
โอ้บ่ร้อนบ่ครับพ่อ
ก็ธรรมดาลูก
โอ้
เราอยู่กำ
<laughs> พี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บบ่ครับตักลงมาแหมซ้าย พี่น้องเอ้ย
ตักหัวให้พ่อก่อนแล้วกัน
อ๋อ พ่อน้อยต้องหัวกับไส้ครับพี่น้องครับนะโถ่
ปลาจักโตเนาะ
สองโตครับผม เอา
เอาใส่ขา
ใส่ขาดแล้วครับ มาเด้อพี่น้องครับผมไถ่ทรายตักแล้วก่อนเด้อครับเด้ออันนี้ก็สิแบ่งไปให้ผู้นั้นผู้นี้กินนำกันครับผมมีอันนี้ที่แบ่งให้อินครับ ให้อินได้ไปอยู่ไปกินนำกันครับผม
เพิ่นบ่อยู่ ตากล้องก็เลิกโรงเรียน
มาเด้อครับพี่น้องบ้านนี่
แล้วว่าบ่กินปลาทุกมื้อเอามาหลายอันหลายลูกเอาสองอันก็พอ
เอาอีป้าเด้
กินป้ากับข่อยนำกัน
บ่ต้องเอาเลย
โอ้ใส่เลยดีครับ
สดใส่มันนี่นะลูกมองมันเสียบ
ของเสียบครับ โอ้น้ำเหลืองดีคักขนาดครับ
โอ้คือไปสดหม่องหันแท้ไข่บ่สมเอาแน่ไข่บ่สมนะ
เพราะมัน เอา มองมัน พอมันแสบดิ
เส้นนั่งค่ะ
สิเด้อเนาะไข่หมดส้มก็ได้น้ำมันนี่ละ
เอาไว้เทิงพี่ก่อนนั่น
โอ้
แน่
สดซ้อน
เอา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 เลยเด้อบัดนี้
นั่นนั่นมันมาฮอด
กินคำใหญ่ๆเด้อป้า แซ่บมื้อนี้ต้มปลา
เป็นตาแซ่บแต่
เอาให้กินให้กิน
ต้มปลาใส่แจ่วแมงดา
บ่
กินเลย
เอามดแดงคือไข่ใหญ่เดียว
กิน
ไข่มดแดงอีบ่าว
เออ
แซ่บครับพี่น้อง
รุ่นนี้ก็ได้หลายเด้อใส่ พักใบงาเป่าแล้วไปเอาก็หัน
มีไข่นำแต่
ใครไง
ไอ้ตั้มน้ำลายเหี่ย
แต่แซ่บอยู่ดีครับ มาเด้อมาเด้อครับพี่น้องนะตั้งกล้องก่อนครับผม
ตั้งสติโดยการจำแจ่ว
มาเด้อครับพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอล FC ทุกมองนะครับทุก
แหน่ปลาไข่ใหญ่
กินเลยกินคำใหญ่ๆ
คนแล้วครับ ต้มปลาข้อใหญ่เด้อครับมื้อนี้ มากินข้าวเที่ยงครับหวาน
ใช่ครับ
ให้บักหลาแน่เถอะ
เมฆปุ๋ย มากินข้าวน้ำพ่อเด้อ แล้วก็หมอทัดหมอปูน โอ้คือหอดอยู่เลยเพิ่นไปได้ 3-4 มื้อนะ
มากก็ได้พี่น้อง พื้นที่สีแดง
คือหอดก็อดเอาพอเอ้ย
พุ่นละโควิดจางพุ่นละยังละโง่มาได้
คือเว้าคือในเพลงแท้
อยู่สารคามซ้ำ
ราคาน้ำบ่ต้อง
อาจักมันเป็นอยู่มองเลยแต่ว่าได้ยินแต่ข่าว
สารคาม อยู่อั่นขามเรียง
แถวในเมืองในมอนะ
ฮะ
แม่นเบิด
ขามเดี้ยงกันในหม้อแล้วเขตนั้นน่ะ
ครับ
สามเรียงท่าขอนยาง
ห่วย
กัน
กันทร
กันทรวิชัย
เฮ้ยบ่ได้เดะเราเว้าไปมั่วครับบ่แม่นแต่ว่าขามเรียงนี่แม่นแท้ครับ
อ๋อเพิ่นว่า อยากส่งไทม์ไลน์มา หมายถึงว่าเป็นให้ควบคุมแหมบ่แม่นว่า
เออบ่แม่นว่าเป็น
มันเป็นโรคอยู่ไห้เด้อ
บ่
อืม
นึกว่า
ควบคุมสูงสุด
ผู้เป็นอยู่แถวนั้น
พื้นที่
คือเขาทาบนบ่ขาวว่าหันบ่ได้
อันนี้เรื่องจริง
ผู้เป็นก็อยู่หั้นเดะครับพ่อครับ
บ่แม่นเรื่องซาเออผู้เป็นก็มีอยู่หั้นล่ะแต่หมายถึงว่าเขาประกาศ
เทิงผู้เป็นเทิง
เพิ่นกลับมาจากเมืองนอกบ่แน่นอนเลยบ่
ไปกรุงเทพ
โอ้ไปกรุงเทพ
จนว่าเป็นแม่เป้งเนาะ
จ้า ไปแง่เด้อ ไปแง่เด้อ
ต้นอยู่หน้าบ้านแม่ใหญ่นั่นบ่ให้อยู่นำทาง
บ่อยู่สวน
บ่
อืม
ว่าไปแย่ต้นอยู่หน้าบ้าน
เอานี่ตอนปลา เรื่องปลามันถือมดแดงกัดแล้วนะ
ต้นนั้น ต้นนั้นแพงไว้อยู่ต้นบักม่วงเขาซ้ายน่ะแพงไว้ฮ้อนใหญ่แท้เด้อค่ะ
บ่
ต้นบักม่วงเจ็ดต้น
ตาสิไปแย่เอง
โอ้มามั่งโหปลาข้อใหญ่เด้อครับพี่น้อง
เออหัวใหญ่คักแท้
คือบ่เกรงใจประชาชนแต่เนาะหั่น
สุดยอดเลยปลาคอใหญ่
มันอยู่หลุมเด้มันกินมีถึง
เอาเลยครับพ่อ
ให้ตามกิน
ต้องยกขึ้นมานี่กินน้ำเดียวลูกเฮาเอาเลย
เอ้า
ไปตำนี่มองมันแสบพอเท่าวะ
เอาไหมลูกลองเบิ่งนะ ตีนข้างมันสุดยอดแล้วปลาข้อใหญ่
อืม
ท่านเห็นหัวปลาค้อใหญ่มาเด้อลงโถ เป็นหอดอยู่เด้ออายก่อนก็ได้
ช่วงนี้เพิ่นกรีดยางเมื่อเช้าเห็นยางย้อยปอกๆอยู่ยางผ่านสวนยางเพิ่น
แจ่วแมงดาหมดเท่านั้น
แซ่บบ่
สุดยอด
อืม
ทำคำใหญ่ๆพี่
<laughs> แซ่บ
ก็เอิ้นเอื้อยเอติล่ะ
<laughs> มาเด้อกินน้ำแม่ได้ล่ะกินข้าวแกงปลาค้อใหญ่กับแจ่วแมงดา น้ำพ่อใหญ่น้อยซอยเดิม
เออ่างมาเด้อละ กินข้าวน้ำหน้าน้อยเด้อ
หมดเท่านั้นทางแซ่บ
เนี่ยหัวมันอยากกินหัวก็กิน
นั่นแบบมันมีหัวเดียว
<laughs> แบ่งให้อยู่
สองโตสองโต
<laughs> ว่ามันมีหัวเดียวแล้วอะ
เอาอินแล้วก็กินแล้วตรงเวลาเป๊ะๆ
อืมแล้วมันคนกินข้าวตรงเวลา
จงไว้ทาอยู่ในน้องลูก
จ้าตักไว้ให้แล้ว เอาจ้า
ให้เรากินแรง
จะเพิ่นไปดินสิเลยละมานั่งเอาไปเถอะ
ถ้าเป็นแต่ตากล้องเขาก็เลิกโรงเรียนมา
แล้วคนขึ้นโรงเรียนตะเวนเหรอ มากินข้าวเฮียนบ่ เขาจับจุดบ่ได้เด้อบัดนี้ เพราะว่ามันมิดสิ <laughs> มันบ่มีเสียง
บ่ได้ใส่ท่อบูมแล้วครับ
อืม
เราเป็นบ่าวเราบ่อยากออกกล้องพี่น้องเด้อ คันผู้ใดถามหาน้องจอมกะ
แซ่บแซ่บอีหลีครับพี่น้อง เด้อจ้ะ
เขาไปโรงเรียนนะ
อืม
โอ้สู่พี่น้องฟังสรุป
แม่นแบบว่าเพิ่นก็สิเป็นผู้บ่าวเป็นหยัง
ขอตะเด้อเนี่ย
สิมักผู้สาวแล้วไสก็บ่รู้
เออเอาเลยป้า
<laughs>
ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนคลับทุกหมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
กินเลยหม้องใดแซ่บกิน
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวครับทั้งป้านางครับเพิ่นมากินข้าวเที่ยงนำครับมื้อนี้
กินตับ
กับแม่ใหญ่ปางครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ
จ้า
มาสดต้มปลาน้ำพะใหญ่น้อยเด้อนี่สุดยอดเลย
ย่าน